โอ้โหอลิสโตเป็นสาวเลยนะเนี่ย
อลิสสวัสดีป้าศรีสิลูก
สวัสดีค่ะ
ลูกโตเป็นสาวแบบเนี้ยระวังจะหนีตามผู้ชายไปนะ เนี่ยถ้าจะให้ป้าแนะนำนะน้องตาต้องรีบพาไปฉีดยาคุมป้องกันไว้ก่อนเลยอย่าให้ท้องโตตอนเรียนยังไม่จบเลยนะ
ป้าศรีไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาวตาหรอกค่ะอลิสเนี่ยเขาเป็นเด็กดี
ว่าไม่ได้นะลูกเธอดูสดิดสดิ้งขนาดนี้ไม่เหมือนหลานป้าเรียบร้อยน่ารักและแม่ลูกแต่งตัวสวยขนาดนี้จะออกไปไหนกันแล้วเนี่ย
ป้าต้องรู้ด้วยเหรอคะ
อุ๊ยอุ๊ยน้องตาดูลูกเขาตอบสินี่ผู้ใหญ่ถามนะเนี่ย
หนูจะไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
คอนเสิร์ตอะไรเหรอค่าบัตรเท่าไหร่ล่ะ
ค่าบัตรก็ไม่แพงเท่าไหร่ ห้าพันเองค่ะ
ทำไมลูกเธอใช้เงินสิ้นเปลืองอย่างนี้ล่ะน้องตาทำไมไม่สอนให้ลูกประหยัดบ้าง
เนี่ยเป็นเงินเก็บของอลิสเขาค่ะอลิสเขาทำงานออนไลน์ตาเป็นคนอนุญาตให้ลูกไปเองค่ะ
โอ้โหพอกันเลยแม่ลูกแบบเนี้ยเก็บไปกินก๋วยเตี๋ยวตั้งหลายร้อยชามเลยนะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวมันเต้นได้ไหมคะ น้องอลิสอยากไปเต้นกับลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะถ้าป้าว่างนักนะเอาเวลาไปสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะป้าดีกว่าเอาเวลามายุ่งเรื่องของชาวบ้านเนี่ยค่ะ
โอ้ยน้องตาดูลูกของเธอสิปล่อยให้มาพูดกับป้าแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฮะว่าไงนะคะป้าตาไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอ่ะนี่แต่ใส่บลูทูธนะคะอลิสไปว่าอะไรคุณป้าเหรอมีพยานหรือเปล่าทุกคนได้ยินหรือเปล่าคะ
No.